สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นทฤษฎีบทของเส้นแบ่งครึ่งมุมเนี่ย เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยม มี เอ บี ซี เป็นความยาวด้านตรงข้ามมุม เอ บี ซี ตามลำดับ เอ ดี เป็นเชเวียนนะเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม A ด้วย บี ดี ยาว M ซี ดี ยาว N เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับ M บวก N ผลของทฤษฎีบทนะของเส้นแบ่งครึ่งมุมก็จะได้ว่า C ส่วน B เท่ากับ M ส่วน N จากเงื่อนไขนี้นะพอมาใช้ทฤษฎีบทของสจ๊วตก็จะได้อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เอ ดี กำลังสองเท่ากับ บี ซี ลบด้วย เอ็ม เอ็น มาดูข้อพิสูจน์กัน การพิสูจน์นะแนะนำสองวิธีนะวิธีแรกก็ใช้ตรีโกณมิตินะนักเรียนม.ปลายนะเรียนตรีโกณมิติแล้วก็นำไปใช้ได้นะนักเรียนม.ต้นรู้สูตรตรีโกณนี้ก็ใช้ได้นะครับ สามเหลี่ยมนะ เอ ดี บี รูปนี้นะ เอ ดี บี สามเหลี่ยม เอ ดี ซี รูปนี้นะ มีฐานอยู่บนเส้นตรงเดียวกันจุดยอดอยู่ที่เดียวกันก็แปลว่าเนี่ยอัตราส่วน บี ดี กับ ซี ดี แปลตามสัดส่วนพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ ดี บี เนี่ยเศษหนึ่งส่วนสอง เอ ดี เอ บี ไซน์อัลฟา พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ย เอ ดี ซี ก็หนึ่งส่วนสอง เอ ดี เอ ซี ไซน์อัลฟา หนึ่งส่วนสองตัดกัน เอ ดี ตัดไปแล้วนะ ไซน์อัลฟาตัดไปแล้วก็เหลือ เอ บี ส่วน เอ ซี ก็คือ C ส่วน B นะนี่คือวิธีพิสูจน์ แบบที่หนึ่ง การพิสูจน์แบบที่สองสำหรับนักเรียนม.ต้นนะกรณีที่ยังไม่รู้สูตรตรีโกณเมื่อกี้นี้นะก็ ให้ E อยู่บนเส้นตรงที่ผ่าน เอ บี นะ ซี อี ขนานกับ ดี เอ มุมนะ อี ซี เอ กับมุม ซี เอ ดี เป็นมุมแย้งเท่ากันละ มุมนะ ซี อี เอ กับมุม ดี เอ บี เท่ากันอีกแล้วเป็นมุมของด้านคู่ขนาน สองมุมนี้เท่ากันเพราะว่า เอ ดี เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม เพราะเราก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยม เอ อี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมนี้กับมุมนี้มันเท่ากันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็แปลว่า เอ อี กับ เอ ซี ยาวเท่ากันด้านนี้ก็ยาว B นะทวนอีกทีนะนี่มุมอัลฟาเท่ากันด้านนี้ B ด้านนี้ B สามเหลี่ยมนะ บี ดี เอ นะ บี ดี เอ สีม่วง สามเหลี่ยมนะ บี ซี เอ เป็นสามเหลี่ยมคล้าย อัตราส่วนนะ บี ดี ส่วน ดี ซี เนี่ยเท่ากับ บี เอ ส่วน เอ อี นะ บี ดี ด้านนี้ ดี ซี ด้านนี้ บี เอ นะส่วน เอ อี บี ดี ส่วน ดี ซี ก็ M ส่วน N เนี่ย บี เอ ส่วน เอ อี ก็ C ส่วน B มันก็ได้เงื่อนไขที่ต้องการ ต่อไปนำเงื่อนไขที่เราพิสูจน์ได้เมื่อกี้นี้นะ เอ็ม บี เท่ากับ ซี เอ็น ประกอบกับทฤษฎีบทของสจ๊วตนะให้ D เท่ากับความยาว เอ ดี ด้านนี้นะ เอ ดี นะทฤษฎีบทของสจ๊วตก็กล่าวไว้ว่า D กำลังสองคูณ A บวก เอ เอ็ม เอ็น เท่ากับ B กำลังสองคูณ M บวกด้วย C กำลังสองคูณ N ตัวนี้ B กำลังสองคูณ M ก็เขียนเป็น B แล้วก็ บี เอ็ม C กำลังสองคูณ N ก็เขียนเป็น C C คูณ N เนี่ย บี เอ็ม เท่ากับ ซี เอ็น แทนค่าครั้งหนึ่ง ซี เอ็น เท่ากับ บี เอ็ม แทนค่าครั้งหนึ่ง ดึงตัวร่วมนะ บี ซี ออกมาข้างในก็เหลือ M บวก N M บวก N มันคือ A ต่อไปเอา A หารตลอดนะก็ได้เงื่อนไขที่ต้องการนะ เอ ดี กำลังสองเท่ากับ บี ซี ลบด้วย เอ็ม เอ็น ประโยชน์ใช้งานของนะทฤษฎีของเส้นแบ่งครึ่งมุมนะหรือ Stewart theorem ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ